Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเช็คพลังงานความรักกันนะ คนคนนั้น คนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ว่าคุณจะไม่ได้คบกันแล้ว เลิกกันแล้ว หรือยังคบกันอยู่ก็ตาม ก็ไม่ทราบว่าพลังงานที่จะเปิดต่อไปนี้เป็นของใครนะคะ แต่ลองดูเรื่องราวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ ลองมาดูกันนะ เป็นภาพรวมนะ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่อินไม่ซีเรียสกันจนมากเกินไป ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็น guideline เท่านั้นนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนาย ก๊อฟรบกวนช่วยกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะ มาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรก เจ็ดไม้เท้า Judgment นะคะ หิ้วปีกกันเลยนะ หกดาบ Hierophant ค่ะ <coughs> Devil นะคะ สิบดาบก็มาเนาะ ว้าว สี่ดาบ กำลังเจออะไรเนี่ย คนคนนี้ โดนกรรมเล่นงานซะแล้วละมั้งเนี่ย ไนท์ถือดาบ Tower โอ้โห Justice นะคะ ใต้สำรับ สองดาบ ดูท่าทางเขาน่าจะกำลังเจอวิบากกรรมนะคะ คนคนนี้นะ หน้าไพ่วันนี้ขึ้นมาแบบไม่ค่อย work นะคะ พลังงานเขาคนนี้เป็นคนที่เคยทิ้งคุณไป เทคุณไป เลิกกับคุณไป เคยดุด่าว่ากล่าวคุณทำร้ายจิตใจคุณ เคยทำผิดกับคุณ เคยทำผิดศีลธรรม เคยทำอะไรที่ไม่ถูกต้องกับคุณนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่สำมะเรเทเมานะคะ กินเหล้าเมาไม้นะ หรือเป็นคนที่เหมือนกับที่ผ่านมาอาจจะไปหลงมัวเมามอมเมาอยู่กับอบายมุขนะคะ จนทำให้ความรักของคุณต้องสูญเสียกันไป หรือต้องตัดความสัมพันธ์กันไป หรือแม้แต่กระทั่งในช่วงเวลานี้ก็ตามนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการทำผิดศีลธรรมกับคุณในข้อใดก็ตามนะ ไม่ว่าจะเป็นการไปมีบุคคลที่สาม การนอกใจนอกลู่นอกทางนะคะ หรือการที่คนคนนี้อาจจะแบบไม่สนโลกอะ่ะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่เป็นเทาๆ หรือชอบทำอะไรในแนวแบบ ในแนวทางที่ไม่ค่อยอยู่ในกรอบในศีลในธรรมสักเท่าไหร่นะคะ หลายๆคู่หลายๆคนมีปัญหากันถึงขั้นแตกหักกันก็มี หรือคน คนคนนี้เป็นคนที่เหมือนกับ <coughs> ที่ผ่านมาแบบ คอยแต่จะบังคับควบคุม control คุณ ทำอะไรก็ไม่ดี ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ ทำอะไรก็ดูเหมือนกับทำผิดไปหมดอะนะคะ เหมือนคนที่แบบพอหมดรักกันแล้ว หรือเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เขาก็มองคุณเหมือนกับเป็น เป็นของตาย หรือเป็นส่วนเกินในชีวิตเขาที่ไร้คุณค่าในชีวิตเขาใดๆก็ตามนะคะ คนคนนี้ที่ผ่านมาเคยครอบงำคุณนะคะ เคย เคยทำอะไรกับคุณไว้อย่างแสนสาหัสเหมือนกันนะ หนักหน่วงเหมือนกันนะ การหักหลัง การทรยศหักหลังอะไรประมาณนี้ สิบดาบ ตอนนี้สถานการณ์หลายๆคนอาจจะเริ่มดีขึ้นหมายถึงตัวคุณนะ แต่ตัวเขา ถ้าคนคนนี้เป็นคนที่ทิ้งคุณ เทคุณ ทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจ หรือเขาทิ้งคุณไปมีคนใหม่ นอกใจนอกกายคุณไป ให้คุณรู้ไว้เลยว่ากรรมกำลังทำงานกับเขาค่ะ นะคะ ผลกรรมกำลังทำงานกับเขาอย่างสาหัสสากรรจ์เช่นกัน เหมือนกับที่คุณเคยโดนมา คือจริงๆเรื่องราววันนี้มันเป็นเรื่องราวที่ก๊อฟก็ไม่อยากที่จะไป ไปอ่านอะไรที่มันเป็นพลังงานลบเนาะ แต่เนื่องจากไพ่เขาขึ้นมาแบบเนี้ย ก๊อฟจะไม่อ่านก็ไม่ได้นะคะ คนคนนี้กำลังเหมือนคนที่อยู่ในขุมนะคะ ชีวิตเหมือนตกอยู่ในขุมนรก หรือชีวิตกำลังตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ชีวิตกำลังอยู่ในจุดของการครอบงำด้วยอบายมุข หรือการถูกครอบงำด้วยการแบบเหมือนสติหลุดอะ เหมือนคนที่สติหลุด เหมือนคนหลอนอะ เหมือนคนที่ไม่มีหลงเหลือแทบจะเป็นความเป็นตัวเองนะคะ เพราะบางคนดูเหมือนกับขี้เหล้าเมายามากๆเลยนะ อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ บางคนเป็นแบบนั้นจริงๆ หรือบางคนไปหลงไหล หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวก็มีใช้เงินไปซื้อความสุข ใช้เงินไปกับสิ่งที่ผิด ใช้เงินไปในทางที่ผิดนะคะ หลังจากที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันไป หรือการที่เขาทำผิดต่อคุณบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้ผลกรรมเหล่านั้นกำลังส่งผลชีวิตเขา เขากำลังได้รับวิบากกรรมอย่างแสนสาหัสนะคะ จักรวาลหิ้วปีกกันเลยอะ ประคับประคองตัวเองไม่ได้แล้วบางคนนะ บางคนนี่แบบสิ้นเนื้อประดาตัวยังมีเลยนะคะ ในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะทำร้ายจิตใจคุณ โดยการทำอะไรก็ตามแต่จะหลอกลวงเงินทองคุณ หรือจะหลอกลวงคุณในเรื่องของการไปมีคนอื่น การนอกกายนอกใจคุณใดๆก็ตาม หรือคำพูดวาจาอะไรที่โกหกมดเท็จคุณน่ะ เขากำลังได้รับผลกรรมกับสิ่งเหล่านั้นที่เขากระทำกับคุณนะคะ แต่ผลกรรมเหล่านั้นอาจจะส่งผลกับเขาในด้านต่างๆ อาทิเช่น สมมุติ ยกตัวอย่าง การที่เขาไปมีคนอื่น หรือนอกใจคุณไป เขากำลังอยู่ในช่วงของการถูกกดขี่ข่มเหงกดดันสารพัดเหมือนกัน นะคะ หรือถ้าเขานอกใจคุณ เขาก็อาจจะกำลังโดนแบบที่คุณโดนกระทำ คือการถูกนอกใจต่อไปเช่นกัน อาจจะไปโดนทำอะไรลับหลัง การหักหลัง การทรยศ เขาก็ไปโดนทรยศเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการทรยศจากคนใหม่ของเขา จากมือที่สามของเขา หรือจากคนที่อยู่รอบ อยู่รอบๆข้างเขา เพื่อนเขา ครอบครัวเขา หรืออะไรก็ตาม มันเป็น มันเป็นกรรมสนองกรรมที่เขาทำกับคุณ แล้วเขาก็ไปเจอสนองกลับต่อ นะคะ บอกเลยว่าค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ จากหน้าไพ่เจอไม่ธรรมดานะคะ เพราะคนคนนี้ที่ผ่านมาทำผิดอะไรไว้เยอะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วย ไพ่ Judgment ก็ขึ้นมาทุกอย่าง มันเป็นผลกรรม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ คุณจำไว้เลยนะคะ อะไรที่เขาเคยทำกับคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปแช่งชักหักกระดูกเขาหรอก เมื่อถึงเวลากรรมส่งผลกับเขา แล้วซึ่งในขณะนี้ กรรมกำลังเริ่มส่งผลกับชีวิตเขาแล้ว บางคนเจอแบบหนักหน่วงเลย บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มเจอรู้สึกชีวิตมันยากไปหมด รู้สึกชีวิตทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จไปหมด รู้สึกชีวิตทำอะไรก็ดูเหมือนเป็นคนที่มีตราบาปติดตัว เหมือนคนที่มีชนักติดหลัง มีแต่คนรังเกียจ มีแต่คนแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะ คุณดูนะ ไพ่ ไพ่ Justice อ่ะ คือเหมือนคนคนนี้ทำอะไรก็ดูผิดในสายตาคนอื่นไปหมด เพราะการที่เขาเคยทำผิดศีลธรรม เคยทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง คนคนนี้ไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต เพราะเขาเคยไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่มีใครรักตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คนอื่นๆมองข้าม หรือไม่มีคุณค่าในสายตาคนอื่น หรือคนรอบข้างเลย ทำอะไรก็เป็นคนที่เหมือนกับคนรอบข้างไม่ต้องการ ทำอะไรก็ไม่ได้อยู่ในสายตา ทำงานก็ไม่ได้ผลงานที่ดีนะคะ ทำงานก็โดนถูกกดขี่ ทำงานก็เสมือนกับคนที่ทำเหนื่อยกว่าคนอื่น แต่ไม่ได้รับการยอมรับนะคะ โดนดุด่าว่ากล่าว โดนติเตียน โดนตำหนินะคะ ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ก็ดูผิดหวังไปหมดอะนะคะ คือพูดกันตรงๆเลยก็คือเขากำลังเจอผลแห่งการกระทำกรรมของตัวเองกำลังส่งผลที่เขาทำกับคุณไว้ หรือการที่เขาเคยทำกับคนอื่นๆก็ตาม ตอนนี้ชีวิตเขาเหมือนถูกปิดหูปิดตารอบด้าน ชีวิตเขากำลังอยู่ในจุดที่พัง ชีวิตเขากำลังอยู่ในจุดที่เจ็บปวดเสียใจ บางคนเจอโรคร้าย บางคนเจอสถานการณ์ความเจ็บป่วย บางคนเขาอาจจะสมมติเขาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจด้วยเรื่องความรัก แต่กรรมอาจจะไปสนองเขาในด้านอื่นๆ อาทิเช่นร่างกายจิตใจสภาพร่างกายทรุดโทรมนะคะ กลายเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะแทบจะพิกลพิการเนาะ หรืออาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ เพราะไพ่มันขึ้นจริงๆนะ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากำลังเจอ วิบากกรรมรุมเร้า คนที่คุณถามถึงนะ ถ้าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณมา แล้วเรื่องราวคุณเป็นแบบนี้คุณดูต่อได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปก่อน เพราะวันนี้มันเป็นเรื่องแบบนี้ นะคะ แล้วเรามาดูกันต่อค่ะว่าชีวิตเขากำลังเจออะไรอีก แล้วเขาจะดีขึ้นไหมหลังจากนี้ <coughs> ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง จะดีขึ้นไหมคะ หลังจากนี้ ขอขยาย clarify นิดนึงนะ เผื่อคุณอาจจะรู้สึกเป็นห่วงเขา นะคะ ชีวิตเขาจะสามารถแก้ไขสถานการณ์กู้สถานการณ์ขึ้นมาได้ไหม ไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่ The Empress ก็อาจจะแก้ได้เหมือนกันนะ แต่เขาต้องใช้เวลา เหมือนเขาต้องมีสติอะ ไพ่เอ่อ Knight ถือถ้วยนะคะ เหมือนเขาจะต้องเป็นคนที่คิดได้จริงๆอะ Magician นะคะ หกไม้เท้า ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ หกถ้วย Tower นะคะ แต่ถามว่าจะแบบดีขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมยังนะ Judgment จนกว่าทุกอย่างคนคนนี้จะคิดได้ หกดาบ ตอนนี้เขายังเจอมรสุมชีวิตอยู่ ในอนาคตเขาอาจจะดีขึ้น นะคะ สำหรับที่ไม่ได้ทำวิบากกรรมอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ค่อนข้างใช้เวลานาน ช- ชีวิตเขาตอนนี้ ต้องรอเดี๋ยววิว คือโชคชะตารอการเปลี่ยนแปลงของการหมุนเวียนของโชคชะตา เขาอาจจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาแย่ หกถ้วยคนคนนี้นะ คือบอกตรงๆเลยนะ เขาอาจจะต้องได้รับการอโหสิกรรมหรือการให้อภัยจากคุณ หรือไม่ใช่แค่คุณด้วย เขาอาจจะไปทำแบบนี้กับใครหลายๆคน อาจจะสร้างกรรมสร้างเวรกับใครหลายๆคน แล้วเหมือนกับตัวคุณเองหรือคนเหล่านั้นที่เขาเคยไปสร้างกรรมด้วย อาจจะต้องปลดปล่อยเขาอะ Judgment คือการอโหสิกรรม คือการปลดปล่อยให้เป็นไปตามวิบากกรรมเขาไม่ถือโทษไม่โกรธเคืองไม่โกรธแค้น ไม่เจ็บช้ำน้ำใจ เขาอาจจะหลุดพ้นได้ เพราะชีวิตเขาพลังงานเขาเมื่อดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไป และเมื่อเขาคิดได้ เมื่อเขาตกผลึกทางความคิดหรือเขามีสติ นะคะ คนคนนี้บอกเลยคุณดูไพ่ไนท์ถือถ้วยนะ เหมือนคนที่เหมือนจอมขมังเวท เหมือนคนที่เล่น บางคนเล่นไสยศาสตร์ บางคนชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับมนต์ดำ หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ไปชอบทำเสน่ห์ คนนู้นคนนี้มารักมาหลงไหลแล้วเหมือนของเข้าตัว ก็เป็นไปได้ แล้วกลายเป็นเหมือนกับคนที่แทบจะบ้าไปเลยนะ นะคะ เพราะฉะนั้น ในอนาคตถ้าเขาเป็นคนที่หันกลับมาเดินเส้นทางกรรมดี หรือหันกลับมาปฏิบัติใจปฏิบัติตัวในทางที่ดี หรือหันกลับมาคิดได้ นะคะ ชีวิตเขาจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้ เขาจะได้รับการปลดปล่อย นะคะ แต่เขาจะต้องชดใช้วิบากกรรมนี้ไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะคะ ประมาณ เจ็ดถึงเก้า เดือน ที่เขาจะต้องเจอกับสถานการณ์นี้ และเมื่อเขาคิดได้ทุกอย่าง เขาจะได้รับการปลดปล่อยจากจักรวาล ปลดปล่อยจากในเรื่องของวิบากกรรมอาจจะเบาบางลง แต่ถ้าเขายังเป็นคนที่คิดไม่ได้ แน่นอนสุดท้ายแล้วเขาจะอยู่ในกับดักวน วนเวียนอยู่กับกงกรรมกงเกวียนของตัวเองที่ไม่มีวันที่จะหลุดพ้น คนคนนี้นะคะ ต่อให้เขาแบบไปเจอคนใหม่ เจอครอบครัวใหม่ เจอ เอ่อ อะไรสถานการณ์ใหม่ๆ แต่ถ้าเขายังเป็นคนที่คิดไม่ได้ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องพังแบบเดิม ต่อให้เขาเลิกกับคุณไปมีภรรยาใหม่สามีใหม่ไปสร้างอนาคตครอบครัวร่วมกันใหม่ วันในวันหนึ่งเขาก็หมดเนื้อหมดตัวได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังดีก็เถอะ ถ้าคุณเห็นภาพลักษณ์เขาตอนนี้เขาก็ยังคงมีความสุขดีใช้ชีวิตฟุ้งเฟ้อนะคะ ใช้เงินใช้ทองดูร่ำรวย คุณไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ คำว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอมันใช้ได้จริงกับชีวิตมนุษย์ เขาทำแบบไหนเขาจะได้แบบนั้นโดยเฉพาะคนที่คุณถามถึงถ้าเขาเคยทำร้ายจิตใจคุณจริงๆ หรือเคยทำร้ายทำลายคุณอย่างแสนสาหัสจริงๆ ไม่ช้าก็เร็วคนคนนี้จะได้เจอในผลกรรม ในผลกรรมที่เขาทำแน่นอน แต่สำหรับคนที่ตื่นรู้ได้เร็ว หันมาปฏิบัติบุญ หันมาปฏิบัติตัวปฏิบัติใจดีขึ้น ชีวิตเขาก็สามารถที่จะพลิกผัน ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นได้ดีเช่นกัน แต่ก๊อฟคิดว่าไม่ใช่เร็วๆหรอก มันเป็นอะไรที่เหมือนกับยังคงต้องรออยู่อะนะคะ สำหรับคนที่คิดได้เร็วโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็จะมีเร็วการเงินการทองเขาก็จะเริ่มดีขึ้น แต่อาจจะต้องรอหลังจาก เจ็ดถึงเก้า เดือนนะคะ สถานการณ์เขาถึงจะดีขึ้นนะ แต่ตอนนี้เหมือนกับบางคนยังหิ้วปีกกันอยู่เลย บางคนยังแบบคิดไม่ได้ไง บางคนแบบเจอสถานการณ์หนักหน่วงขนาดนี้ก็ยังคิดอะไรไม่ได้เนาะ ก็ต้องทนไปก่อน ก็ต้องอดทนที่จะต้องยอมรับวิบากนี้ไปอะนะคะ แต่บางคนอาจจะคิดได้เร็วแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเขาก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่เป็นไปในรูปแบบทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ อ่ะ ทีเนี้ยมาดูต่อกันบ้างว่า แล้วระหว่างเขากับคุณนะคะ <coughs> จะเป็นยังไงกันต่อในอนาคต แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณ จะมีโอกาสดีๆกันอีกไหม จะมีโอกาสที่ได้กลับมาทำอะไรดีๆเพื่อกันหรือเริ่มต้นกันใหม่ไหมคะ ไพ่แปดไม้เท้านะ การติดต่อการสื่อสารนะคะ สองไม้เท้า การรอคอย ไพ่เดทนะ แต่มันเป็นไพ่เดทที่เหมือนกับมีแสงสว่าง อ่ะนี่ไง ไพ่เดอะซันมา <coughs> นะคะ เดทแล้วก็มาเดอะซัน ไพ่หนึ่งดาบค่ะ ไพ่ Emperor นะคะ <coughs> Justice คือไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ King ถือไม้เท้าค่ะ อ่า สิบถ้วยก็มานะ สามถ้วยนะคะ ก็ถือว่า เด็กถือถ้วย มีแนวโน้มนะคะ ที่คุณกับเขาจะได้กลับมาดีกัน หรือมีแนวโน้มที่เขาจะกลับมา มาให้ความยุติธรรมกับคุณ หรือแก้ไขสถานการณ์บางอย่างกับคุณนะคะ แต่เหมือนเขาจะต้องแบบ คุณกับเขาจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกันนะ ถ้าใครที่คุณไม่ได้คุยกัน หรือยุติความสัมพันธ์ หรือว่ามีปัญหากันอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขานะคะ แต่ Justice ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เขาอาจจะสำนึกได้แหละ ที่ผ่านมาเขาทำผิดอะไรกับคุณไว้บ้าง เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณบ้าง หรือการกลับมาแก้ไขพฤติกรรมแย่ๆของเขา เพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตเขาเหมือนกับทุกคนรุมประณามเขา ทุกคนรุมดุด่าว่ากล่าวเขา หรือเขากลายเป็นคนแย่ๆ เป็นคนเลวในสายตาคุณหรือสายตาคนอื่นไปหมดแล้วอะเหมือนเขาก็อยากจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม อยากที่จะหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง หันกลับมาโฟกัสที่ครอบครัว มีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวกันด้วยนะ สิบถ้วยเห็นไหมกับ The Sun มีโอกาสถ้าคุณกับเขาแต่งงานมีลูกกันแล้ว มีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาลูก มีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ และบางคนสามถ้วยคุณก็อาจจะมีโอกาสกลับมาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้ แต่มีโอกาสไหมมีที่คุณกับเขาจะได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน และมีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็นคนที่พัฒนาได้ดีกว่าเดิม เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เป็นเขาในเวอร์ชันใหม่นะคะ เป็น เป็นเขาในเวอร์ชันใหม่ เป็นเขาเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่า เป็นคนที่คิดได้นะคะ สำนึกได้ ตื่นรู้ได้นะคะ แล้วก็รู้จักที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเคยกระทำไม่ดีกับคุณ หรือรู้จักที่จะแบบ <coughs> ให้เกียรติคุณ หรือรู้จักที่จะทำอะไรให้มันถูกต้อง เป็นรูปแบบนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วนะ คนคนนี้มีโอกาสนะคะ ที่การที่ไพ่เดทใบนี้มันไม่ได้เป็นไพ่ของการจบแล้วจบเลยนะ แต่มันเป็นไพ่ของ เขาเรียกว่ามันเป็นการจบที่กำลังรอโอกาสใหม่ๆ รอการเริ่มต้นใหม่ รอการที่จะได้มามีความสุขร่วมกันใหม่ ถ้าเพราะว่าเดทมากับ The Sun การจบเพื่อเกิดใหม่นะคะ สองไม้เท้าคือการรอคอยอย่างมีความหวัง หนึ่งเดือน สองเดือนนะคะ หรืออาจจะเป็นหลักวันหลักสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นหนึ่งปี สองปีก็ได้นะบางคนนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาไม่เท่ากัน บุญกรรมทำกันมาก็ไม่เท่ากัน แล้ววิบากกรรมที่เขาจะต้องชดใช้อีกล่ะ อย่าลืมว่าคนคนนี้เดี๋ยวเขาจะต้องเจอวิบากกรรมที่เขาจะต้องเจอก่อน เขาจะต้องชดใช้ก่อน กว่าที่เขาจะหมดกรรมที่เขาทำไว้กับคุณหรือทำไว้กับใครๆก็ตาม กว่าที่เขาจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ กว่าที่เขาจะเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองได้ก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะ แต่มีมีแนวโน้มแน่นอนที่คุณกับเขา มีโอกาสที่จะได้กลับมาจงรักภักดีต่อกัน หรือมีโอกาสที่จะได้กลับมาซื่อสัตย์ให้ความสำคัญในความรักนี้กันใหม่ เป็นครอบเป็นครัวกันใหม่ กลับมาแต่งงานกัน กลับมาเป็นมาจดทะเบียนกันใหม่ หรือกลับมามีลูกมีเต้า สร้างอนาคตที่สุขสดใสสวยงามร่วมกัน <coughs> หรือบางคนถ้าคุณหรือเขาต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่กันไปแล้ว ในอนาคตคุณก็มีโอกาสที่ได้กลับมาเป็นเพื่อนกันนะคะ ก็ยังไม่ได้ถือว่าแบบโกรธกันแล้วเลิกกันแล้วจะต้องเกลียดกันไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ไม่ถึงขั้นนั้น แต่แน่นอนคุณต้องปล่อยให้เขาไปไปใช้ในผลกรรมของเขาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะกฎแห่งกรรมมันเป็นอะไรที่ยกเว้นไม่ได้อะเมื่อถึงเวลาทุกคนก็ต้องชดใช้ ใครทำกรรมอะไรมาก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำ จะช้าจะเร็วก็ตามนะคะ ไม่ได้รับการอภัยอภัยโทษเหมือนกับในในโลกของมนุษย์นะ ในโลกความจริงของมนุษย์ยังได้รับการอภัยโทษ แต่ในโลกของจิตวิญญาณนะคะ ในเรื่องของวิบากกรรมกฎแห่งกรรมเขายุติธรรมแน่นอนนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นใครทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับแบบนั้น แต่สำหรับคุณกับเขาก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่จะได้กลับมาในอนาคตมีความสุขร่วมกัน ไม่ว่าจะในสถานะครอบครัวหรือในสถานะการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นี่คือหน้าไพ่ประมาณนี้นะคะ <coughs> มาดูไพ่ Oracle ก็จะใช้สำหรับนี้นะคะ ในการให้คำแนะนำ Self Love นะคะ คือการรักตัวเองนะคะ Respect การให้เกียรติตัวเองนะคะ หรือให้เกียรติผู้อื่น Forgiveness Compassion ความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัยนะคะ คือหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นหน้าไพ่ที่เหมือนกับแบบว่า ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณก็คือว่า ให้คุณหันกลับมาสนใจตัวเองก่อนอันดับแรก รักตัวเองก่อนอันดับแรก ส่วนตัวเขาคุณก็ต้องปล่อยให้มันเป็นวิถีชีวิตเขา เป็นวิบากกรรมของเขาเองนะคะ เราไปแก้ไขกรรมให้ใครไม่ได้ เพราะตัวเราเองเราก็แทบแย่อยู่แล้วเนาะ สิ่งที่เราเจอมา เพราะฉะนั้นหันกลับมาดูแลตัวเอง หันกลับมา respect ให้เกียรติตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะวางแผนชีวิตไปในทิศทางบวกๆ พาตัวเองเดินไปข้างหน้าให้อภัยเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตนะคะ หรือสิ่งที่คุณเคยเสียใจกับเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะ ให้คุณจงให้อภัยซะ ไม่ว่าจะให้อภัยกับตัวเอง ให้อภัยกับเขา ให้อภัยต่อผู้อื่นนะคะ จงเรียนรู้ในการเห็นอกเห็นใจ จงเรียนรู้ในการมีเมตตากับผู้อื่นนะคะ กับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์กับทุกสรรพสิ่งนั่นแหละนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างชีวิตคุณมันจะค่อยๆถูกปลดล็อกได้อย่างแน่นอนในอนาคต <coughs> นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เขาจะเป็นยังไงปล่อยเขาไปก่อนเลยค่ะ ชีวิตใครชีวิตมันอย่าไปซีเรียสแทนเขา คุณทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขเท่านั้นพอนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็ทุกข์ใจเพราะเขามามากพอละอ่ะ ฉันอยากให้คุณเจอคนที่ดีกว่าฉัน เพราะฉันยังไม่ดีพอคู่ควรกับคุณ ติดมานะคะ ฉันรักคุณมาก แต่ฉันต้องเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงแม้เราจะจบแต่ใจฉันไม่เคยเปลี่ยนไปจากคุณนะคะ ทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะรักษาเก็บด้วยหัวใจของฉัน โปรดฟังฉันอธิบายก่อน ฉันมีความจำเป็นและเหตุผลบางอย่าง <coughs> ฉันอยากมาขอโทษคุณแต่อีโก้ของฉันสั่งห้ามเอาไว้ คุณจะรักฉันโดยไม่มีเงื่อนไขได้ไหม เจ็บปวดเสียใจมากนะ แต่ฉันไม่กล้าแสดงออกให้คุณรู้ คุณคือภรรยา สามีคือพ่อและแม่ของลูกในอนาคตของฉัน ถึงแม้สถานะเราตอนนี้ไม่เหมือนเดิม แต่คุณยังอยู่ในใจฉันไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ ความเงียบที่ดังที่สุดคือความเจ็บปวดใจแต่พูดไม่ได้นะคะ และประโยคสุดท้าย ครอบครัวฉันเพื่อนฉันคนรอบข้างฉันมีอิทธิพลต่อความรักของเรานะคะ บางคนก็เป็นเรื่องครอบครัวก็มีนะคะ หรือจะเป็นเรื่องใดก็ตามแต่ แต่คนคนนี้ก็คือจริงๆแล้วเขาก็อยากขอโทษคุณอะนะคะ เขาก็เจ็บปวดเสียใจนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะไม่ได้เห็นไม่ได้รับรู้เท่านั้นเองนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะ สวัสดีค่ะ